แกะไม่ได้อ่ะ ไม่ยอมกัน หนึ่งสองสามแล้วตอนนี้เราจะมาทำเมนู หมี่กะทิ งงใช่ไหมมันคืออะไร มันคือเมนูที่ แกะไม่ได้ แกะให้หน่อยดิตากล้อง
เอา
อ่ะ หมี่กะทินะเป็นเมนูที่ ยายชอบทำให้กินเราก็เลยต้องทำกินเองนะคะทุกคนวัตถุดิบของเราในวันนี้ กะทิ อะไรดีหมูสับ พริกแกงเว้ยเว้ยเว้ยกระทะขอโทษขอโทษไข่ไก่ ถั่วลิสงแล้วก็เราจะต้องมีผักด้วยนะ มีถั่วนู่นนี่ เราจะต้องกินกับเส้นเล็ก มาเริ่มกันดีกว่า เปิดเตาเปิดเตา อุ้ยรู้แล้วลืมอะไรลืมช้อนร้อนแล้ว ใส่กะทิลงไปนะคะว้าว ปกติมีกะทิที่ยายทำให้กินก็คือจะเป็นรสชาติแบบ หวานหวาน แต่ เราไม่ชอบกินหวานเราจะใส่ รสชาติที่เราชอบกินนะ แล้วก็อยากกินนะคะ อยากได้ก็คืออยากกิน พริกแกงเผ็ดอันนี้ใส่ตามชอบเลยนะใครชอบเผ็ดใครชอบไม่เผ็ด เลือกเลย แล้วเราก็จะใส่น้องหมูสับ ใครอยากกินเยอะเท่าไหร่จัดไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ ถั่วลิสง คือถ้าใส่เยอะมันก็จะมันนะทุกคน มันจะไม่ใช่มันแค่กะทิไงแต่มัน เว้ยเว้ยมันกระเด็นเว้ย เว้ยเว้ย ค่ะ ถั่วลิสง ผงนางฟ้าลงไปไข่ไก่ เลิศ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการชิมนะคะ
เฮ้ย ต้องโทรหายายไหม
ให้ยายดูก่อนเพราะว่า ทำตามยายยายสอนมาแต่ทำไม่เหมือนหรอก
ยาย
ยายดู
น่ากินเลยไหนหน้ามันน่ะ
ฮะ
ฮะ ผักเขาตัวกันน่ะ ฮะ โอเคเดี๋ยว อร่อยอยู่ ยังไม่กินเลย
ยังไม่ได้กิน หมูจ๋า แปลกปะ
อร่อยนะ
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าหิวป่ะแต่ถ้าแบบ ถ้าแบบคนกินแซ่บอย่างพี่อะอยากได้เผ็ดอยู่
ทุกคนมาทำกันนะ อร่อยทำง่ายด้วยเมนูโบราณ ของเมืองบนจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
บาย
บ๊ายบาย
กำลัง ปิดคลิป